มีการประชุม onsite และออนไลน์นะคะ ในส่วน onsite ตอนนี้มีกรรมการมาร่วมประชุมแล้วทั้งหมด 17 ท่านนะคะ มีผ่านระบบออนไลน์ 3 ท่านค่ะ ขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ท่านประธานแจ้งที่ประชุมทราบ เรียนเชิญท่านอาจารย์ชัชชาติค่ะ
ครับมีพี่ท่านอำนาจผอ.ปวสกทมแล้วก็มีทางกรมนบชนนะครับ แล้วก็หน่วยงานอีกหลายหน่วยงานเลยนะคือตอนวันนี้ก็เป็นวาระที่สำคัญ เพราะว่าจริงแล้วก็เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่จะทำเรื่องการปราบปรามยาเสพติด ก็เป็นนโยบาย 3 เดือนเร่งด่วนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ทาง ตำรวจกับทางปวสก็ได้ร่วมมือกทมอย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีการ ดำเนินการซึ่งเดี๋ยวคงมีรายละเอียดที่จะอธิบายต่อไป ก็ต้องขอบคุณท่านกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็คงต้องเป็นเรื่องระดับวาระแห่งชาติที่ต้อง ผลักดันเรื่องยาเสพติดให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม อย่างที่เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเมื่อวานว่าวันซืน เรามีการลงตรวจ ค้นหาผู้เสพยานะครับ ร่วมกับปวสกับทางบชน กับท่านบชนท่านบชนก็ไปเอง ท่านน.1กับท่าน อำนาจก็ไปเองเลยนะแล้วก็ไปร่วมกันแล้วก็ได้ผู้เสพหลายคนเลยนะไปช้าก็ไปจับมาจากไม่ใช่ไปจับไปเชิญมาจากเตียงนอนเลย นะท่านเขตทุกเขตอยู่ด้วยใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องเอาจริงจังนะผมว่าหัวใจของการแก้ปัญหาของกทมคือต้องเอาชุมชนเป็นตัวหลัก เพราะว่าเรามีชุมชน 2,003 ชุมชนเนี่ยถ้าเราลงไปถามปุ๊บประธานชุมชนก็รู้หมดแหละว่าใครเสพใครมีขายยังไง ถ้าเราเอาชุมชนมาเป็นพวกเราทางกรรมการชุมชนผมเชื่อว่าการ รีเอ็กซเรย์จะง่ายขึ้นนะครับก็ขอให้ทางเขต โครงการก็จะสำเร็จตามที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายมาใน3 เดือนนี้ครับ ครับประมาณเท่านี้อาจารย์แก้วมีอะไรไหม
มีทั้งหมดด้วยกัน 20 หน้านะคะ ซึ่งสาระการประชุมในครั้งนั้นที่สำคัญค่ะ ก็จะเป็น ในการรายงานเรื่องเพื่อทราบในเรื่องของนโยบายรัฐบาลนะคะ ในการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers นะคะ ผนึกกำลังสิงหาและกันยายนนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ทางกรุงเทพมหานครนะคะ ได้ร่วมหารือกับทางกองชนนะคะ รวมถึงให้มีทำชุมชนต้นแบบนะคะ ในระยะแรก 9 ชุมชนและขยายต่ออีก 50 ชุมชนค่ะ ซึ่งก็ได้มีการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 5 ท่านด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของข้าราชการตำรวจจำนวน 2 ท่าน รวม 2 ท่านนะคะ แล้วก็มีภาคประชาชน 1 ท่านนะคะ ที่ได้รับใบประกาศนียบัตรเกียรติคุณบุคคลประชุมนะคะ ไปยังคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ได้พิจารณานะคะ แล้วก็ได้มีการประสานขอแก้ไขนะคะจึงขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดให้การรับรองรายงานการประชุมดังกล่าวค่ะบัตรรักษาและฟื้นฟูสภาพทางสังคมในระดับพื้นที่นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ทางสำนักงานปปส.ก็จะ ให้ทางในส่วนของสำนักพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับสำนักงานปปส.ภาครวมถึงปปส.กันยายนเพื่อรับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานระดับพื้นที่นะคะที่ทำหน้าที่ด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูทางสังคมค่ะโดยก็ใช้เป็นแนวทางในการทำงานให้หน่วยอื่นๆรวมถึงสภาพปัญหาในการทำงานในปัจจุบันแล้วก็ตัวชี้วัดที่เกี่ยวในระดับพื้นที่ในภาคต่างๆที่ดำเนินการประสบความสำเร็จแล้วนะคะซึ่งในส่วนนี้ได้ประสานทางปปส.กทม.ในวันที่ 22 กันยายนค่ะนะคะส่วนในเรื่องที่2ค่ะจะเป็นเรื่องของจะมี
ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปเราก็เตรียมข้อมูลเสนอให้ปปส.ได้ถูกไหมคือท่านต้องการความเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ทีก็ผมว่าเราดราฟได้เลยแล้วก็ส่งให้ทางปปส.ไปนะครับ
ทราบค่ะอาจารย์ในเรื่องที่2ค่ะทางปปสรุปผลในช่วงเดือนกันยายนค่ะก็หลังจากดำเนินการแล้วก็น่าจะมีข้อมูลมานำเรียนที่ประชุมเพื่อทราบในโอกาสถัดไปค่ะก็ขออนุญาตนำเรียน
จับได้เยอะแต่ว่าเราเอาจริงเอาจัง จับได้เยอะ จับได้น้อยไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจยาเสพติดไม่ดีอาจจะเพราะว่าเราไม่จับก็ได้มันก็เลยจับได้น้อย มันก็เลยว่าจริงแล้วอันนึงที่สำคัญคือต้องถามประชาชนในพื้นที่ว่าเขารู้สึกยังไง วิชาญเชิญครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านวิชาญ นินชัยนันท์เข้าร่วมประชุมนะครับท่าน ก็ทำเรื่องนี้มานานแล้วก็เดี๋ยวท่านจะมีข้อเสนอแนะอะไรเดี๋ยวขออนุญาตกรรมการท่านเชิญท่านวิชาญเข้าเป็นผู้ร่วมประชุมด้วย ก็ เพราะอันนึงคือต้องถามประชาชนนะว่ารู้สึกยังไงรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือมันแย่ลงว่าเขาอยู่ในพื้นที่นะกทมเองเราก็มีการทำโดยเราใช้ถามกรรมการชุมชนที่เรามีอยู่ 2,000 แห่งนะว่าแต่ละชุมชนเขารู้สึกยังไงว่าสถานการณ์เศรษฐกิจยาเสพติดในพื้นที่เขาเป็นอย่างไร ก็อาจจะได้เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งก็ผมว่าก็ดีครับต้องขอบคุณทางอันนี้ปวส.ทำหรือว่าปวส.ทำอันนี้ผมว่าดีนะเขาจะได้รู้เป็นเบนช์มาร์กว่าประชาชนเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือมันแย่ลงอาจจะเป็นตัวนึงที่น่าจะมีประโยชน์ครับ
สำนักงานเราให้งบ
No Drug No Dealer นะคะ ซึ่งมีระยะเวลาใน 2 เดือนครึ่งนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเพื่อขยายรูปแบบการทำงานไปทั่วกรุงเทพภายในปีถัดไปอะค่ะ ในเรื่องของการประเมินสถานการณ์นะคะ ขออนุญาตใช้ภาพของมาตรการปราบปรามในเรื่องสถิติ เพื่อนำเรียนให้ทราบนะคะว่ามาตรการปราบปรามก็ยังคงเป็นมาตรการหลักที่ควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งถ้าดูผลจับกุมตลอดปีงบประมาณสะสมนะคะตั้งแต่ตุลาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมี 17,000 10,700 กว่าคดีนะคะ ผู้ต้องหาแค่ 1 เดือนครึ่งนะคะ ผลจับกุมรวม 1 เดือนครึ่งเนี่ย 1,400 กว่าคดีนะคะ ก็คือถ้าค่าเฉลี่ยของ แต่ละปีแต่ละเดือนนะคะ900 ถึง 1,000 คดีเนี่ยแต่ว่าประมาณ 600 กว่าคดีนะคะ ถ้ามาดูในเรื่องของข้อหาร้ายแรงกับไม่ร้ายแรงนะคะ ก็มีข้อพิจารณาว่าในเรื่องของข้อหาร้ายแรงนะคะ ก็จะมีเพียงครึ่งหนึ่งของคดีจับกุม แต่ถึงแม้ว่าจะมีเพียงครึ่งหนึ่งนะคะ มันมีเรื่องของการส่งผลต่อสภาพการค้าในระดับ ล็อตใหญ่นะคะก็คือหยุดชะงักไปนะคะไม่ปรากฏคดียาบ้าในหลักล้านเม็ดแม้ในเนี่ยมันอาจจะมากทางโซนกรุงเทพตะวันออกกรุงเทพเหนือและกรุงเทพใต้นะคะแต่ว่าก็อย่างที่นำเรียนนะคะว่ามันถึงแม้ปัญหามาตรการผลจับกุมที่เยอะมันก็สะท้อนปัญหาที่เยอะด้วยนะคะแต่ว่าสะท้อนการทำงานที่เราน่ะลงไปดูแลหรือว่าปราบปรามมากขึ้นด้วยค่ะ
ช่วยเหลือหรือว่ายังไงนะเรื่องประเด็นอย่างเงี้ยเพราะถือว่าเหมือนว่าเราอาจจะไม่เหมือนกับจังหวัดอื่น ที่เขามีฝ่ายปกครองที่มีในเชิงรุกนะแต่กทมเนี่ยเหมือนกับเรามีแต่เทศกิจ ซึ่งก็เป็นในเชิง City Police ไม่ได้มีอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องหรือทางตำรวจจะมองไงว่าความร่วมมือตรงนี้อาจจะให้เราหรือว่ากับกอรมนหรือใครจะช่วยขยายผลยังไงไหมเรื่องการจับกลุ่มเพราะว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เรายังมี อาจจะเป็นจุดที่เราต้องอาจจะต้องปรับปรุงตรงนี้ให้มากขึ้นหรือท่าน
เนี่ยต้องมีการขยายผลไปถึงผู้ค้า ไม่ว่าจะเป็นจับผู้เสพหรือข้อหาอะไรก็ตามต้องให้พิสูจน์ทราบผู้ค้าให้ได้เป็นใครพร้อมทั้งทำข้อมูลไว้ว่าเครือข่ายเกี่ยวข้องทั้งหมดมีใครรวมถึงขยายผลสุดท้ายให้ไปสิ้นสุดที่การตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดครับ ทีนี้ในมิติของด้านการประสานงานระหว่างกรุงเทพมหานครที่ทางบชนเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากกทมเนี่ยหลักๆก็จะเป็นมิติในเรื่องของการ ตรวจคัดกรองผู้เสพแล้วก็มิติของเรื่องด้านการบำบัดผู้เสพนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ได้มีการประสานงานกันอยู่ตลอดครับแต่ว่า ในการปฏิบัติเนี่ยหน้างานมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ส่วนหนึ่งครับหลักๆที่ ของบชนเนี่ยที่มีปัญหาก็อาจจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาทำการของศูนย์บริการที่มันอาจจะไม่ตรงกับระยะเวลาการปฏิบัติงานของตำรวจครับเพราะว่าในหน้างานจริงๆที่เวลาตำรวจลงไปปฏิบัตินะครับมันก็ไม่ได้อิงตามเวลาราชการเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยในการเจอผู้เสพในชุมชนยกตัวอย่างเวลาต้องนำไปที่ศูนย์คัดกรองนะครับบางทีมันก็จะอยู่นอกเวลาทำงานแต่ว่า ใดๆก็ตามครับคือมันเป็นลักษณะของการสมัครใจบำบัดตามกฎหมายเพราะฉะนั้นการไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นการสมัครใจมันจะแตกต่างจากเมื่อก่อนที่ว่า
มาผ่านกรุงเทพหรือว่าเอามาขายในกรุงเทพ แล้วก็รูปแบบการขายเนี่ยเพราะว่าผมว่าอย่างนี้คือถ้าเกิดเราสามารถมี pattern ที่เราให้คนในชุมชนหรือว่า เจ้าหน้าที่ช่วยสังเกตอะว่ามันมีพฤติกรรมรูปแบบนี้จะช่วยดูได้ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของการกระจายยาในกรุงเทพมันเป็นรูปแบบไหนครับ
ก็คือผู้จำหน่ายที่ตัวอยู่ในชุมชนเลยก็คือจำหน่ายให้กับคนในชุมชน ลักษณะที่สองก็คือตัวเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในชุมชนอาจจะอยู่บริเวณโดยรอบใกล้เคียงชุมชนแต่ว่าตอนดึกดื่นค่ำคืนก็อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาปล่อยให้กับเด็กๆเยาวชนวัยรุ่นในชุมชนเสพหรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือตัวอยู่นอกชุมชนเลยผู้เสพที่อยู่ในชุมชนเนี่ยวิ่งออกไปเอายาเสพติดแล้วก็กลับเข้ามาเสพที่บ้านหรือตามแหล่งมั่วสุมในชุมชนต่างๆนะครับลักษณะของการแพร่กระจายรายย่อยเนี่ยก็จะในชุมชนจะเป็นในลักษณะสามอย่างนี้เป็นหลักนะครับส่วนว่า
คดีมันพ่วงหรือคดีมันเป็นผู้ค้าหรือคดีมันไม่ได้แยกหรือว่าคือพอดีเห็นว่าในขณะที่ค่าเฉลี่ยของเราที่ 1,000 เนี่ยเราจะมีผู้เข้าบำบัดต่ำสุดเนี่ยเกือบจะเท่ายอดที่เราได้ในเดือนกรกฎาคม ก็เลยสงสัยว่าอันนี้มัน relate ไหมคะหรือว่ามันไม่ relate แล้วก็ ในจำนวนผู้บำบัดนี้เป็นต่อเดือนไม่นับ ยังไม่ออกและยังไม่นับกลับซ้ำใช่ไหมคะ จากศาลด้วยนั่นหมายความว่า24ชั่วโมงไม่มาเราจะแจ้งกลับ ต่อให้เป็นสมัครใจนะคะเราแจ้งกลับก็เท่ากับว่าเราจะรู้ด้วยว่าเขามา แล้วก็ศาลจะรู้ว่าเขาไม่ได้มา อันนั้นคือก็เลยอยากรู้ว่าไอ้สองตัวเลขนี้มันดิฟกันมันยังไงนะคะโทษทีค่ะ อันหนึ่งถูกไหมคะ
ที่เป็นบำบัดก็คือเขาสมัครใจไปบำบัด แล้วก็คือตำรวจไปเจอเจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วก็เขาก็ขอบำบัดนะคะกึ่งกึ่งบังคับนะคะ
สถานการณ์
ถ้าการจับกุมนะคะคดีจับกุมเป็นอันดับ3แล้วก็การเสพก็เป็นอันดับ3อะค่ะ
เป็นแน่
การและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การดำเนินงานของสำนักและ เขตนะคะก็มีการดำเนินการ รายงาน ข่าวเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ เดือนสิงหาคมจำนวน5ครั้งนะคะ ติดนะคะแล้วก็ ข่าวที่4เป็นข่าวที่ท่านผู้ว่าย้ำเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กนะคะแล้วก็ข่าวที่5เป็นเรื่องของการ ที่กทมมหาดไทยบชน.แล้วก็ปปส.เนี่ยจัดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นชุมชนเสี่ยงยาเสพติดนะคะ No Drug No Dealer นะคะ สำหรับการเข้าชมสื่อทั้งหมด 54,291 ครั้งนะคะแล้วก็มีการ engagement เนี่ย887 ครั้งค่ะ สำหรับ การจัดทำอินโฟกราฟิกนะคะก็จัดทำจำนวน1ชุดเป็นการเผยแพร่ทาง Facebook ช่องทางHappy BKK นะคะก็มีการเข้าชมทั้งหมด 1,180 ครั้งนะคะ จัดทำในหัวข้อต่างๆสำหรับเดือนสิงหาคมก็มีการกำหนดในหัวข้อกทมเอาจริงกวดขันการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ แล้วก็กำหนดประเด็นให้กับทางหน่วยงานจัดทำทั้งสามหัวข้อนี้หน่วยงานสามารถเลือกนำมาใช้ในการนำเสนอได้นะคะว่าอยากจะบอกเล่าในประเด็นไหนนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็จะบอกให้ทุกหน่วยงานเนี่ยติดแฮชแท็กชื่อเขตหรือสำนักนะคะ ร่วมต้านยาเสพติดเช่นจาก Start Power นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่ทางสำนักงานเขตได้จัดทำข่าวต่างๆนะคะ อันนี้เป็นของ สำนักงานเขตคลองสามวานะคะเขตบางบอน แล้วก็เขตสายไหมนะคะ เขตบึงกุ่มแล้วก็ มีของสำนักงบประมาณนะคะได้จัดทำข่าวเผยแพร่ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีของสำนักงานเขตหนองแขมนะคะ ทั้งหน่วยงานทั้งหมดที่รายงานเข้ามาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด31หน่วยงานที่มีการรายงานแล้วนะคะช่องทางการเผยแพร่ก็มี31สื่อมีการเข้ารับชมทั้งหมด 41,391 ครั้งมี ถ้าเป็นป้าย LED ที่อยู่ ตอม่อรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีทั้งหมด9จุดจำนวน18ป้ายหน้าศาลาที่พักผู้โดยสารจำนวน100ป้ายนะคะ ทั้ง 3 ตัวอย่างที่เราได้ขึ้นไปแล้วนะคะบริเวณตอม่อรถไฟฟ้านะคะ
50 เขต มี 3,837 เรื่องนะคะจำนวนการเข้ายอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์สูงที่สุดคือเฟซทับ Facebook ค่ะ การถัดมาก็คือการประชาสัมพันธ์ที่จำนวนครั้งที่มีการประชาสัมพันธ์สูงที่สุดนะคะ ก็เป็นของสำนักงานเขตลาดพร้าวค่ะ แต่ว่าจำนวนการเข้าถึงของประชาชนที่สูงที่สุดค่ะ เป็นของสำนักงานเขตห้วยขวางค่ะ ถึง2
แต่ว่าอยากจะฝากให้เน้นเรื่องการบำบัดด้วย เพราะว่าแนวดำเนินการของเราคือการบำบัดโดยสมัครใจถูกไหมถ้าว่าเราต้องพยายามสื่อสารให้ว่าการบำบัดมันไม่น่ากลัว มันทำได้ง่าย เดินเข้าไปโดยสะดวกเลย อะไรเงี้ย เรามีศูนย์กี่แห่งเข้ายังไงทำไงให้มันง่ายที่สุดทำไงรู้สึกว่า กลับมาแล้ว พ่อแม่ดีใจนะอะไรเงี้ยผมว่าในมิติของการบำบัดอยากจะให้ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้เยอะขึ้นด้วย ว่าถ้าคุณมีปัญหายาเสพติดคุณมาหาเราแล้วเดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ผมว่าต้องฝากให้เปลี่ยนเป็น message ตรงนี้อยากจะเห็น message ตรงนี้มากขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้คนคือเราไปบังคับเขาตรวจปัสสาวะเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดหรอกแต่ถ้าเขารู้ว่าตัวเองมีปัญหาแล้วเขาไปตรวจปัสสาวะที่ศูนย์ของเราแล้วก็เข้าการบำบัดเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยทำยังไงจะโน้มน้าวเขาให้เขามาทำบำบัดได้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ในมิติด้วยอย่าเพิ่งไปอย่าไปบอกอย่างเดียวว่ายาเสพติดมันน่ากลัวมันน่าเกลียดอะไรเงี้ยโอเคนะต้องทำแต่ในการก็บอกว่าผู้ติดเองเราพร้อมจะ โอบกอดคุณแล้วนำคุณกลับมาสู่สังคมอะไรเงี้ยก็อาจจะมี message นี้นะฝากสังเกตด้วยนะฮะพยายามเน้นเรื่องการบำบัด ที่แบบเราอยากจะให้เขากลับมาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมอะไรเงี้ยพยายามเอา message นี้ด้วยเผื่อมันจะไปถึงผู้ที่ติดแล้วก็นำเข้าสู่การบำบัดได้ครับ
ยิงคำถามลงไปใน Facebook แล้วมี reward เล็กๆ มีรางวัลเล็กๆนะครับเขาก็พยายามเข้ามาอ่านแล้วไปค้น
อ๋อ
คือข้อมูลเนี่ยจะอยู่ใน Facebook ของเราเอง แต่อาจจะเป็นครั้งก่อนโน้นหน้าโน้นนะครับเขาก็ไปค้นแล้วก็มา เช่นเราถามว่า ถ้าจะบำบัดรักษาในกรุงเทพเนี่ยจะต้องไปที่ศูนย์บำบัดมีที่ไหนบ้าง
เออครับ
เขาก็เช่นมันมี20แห่งเขาก็ตอบถูกหนึ่งแห่งก็ถือว่าได้รับรางวัลอย่างเงี้ยก็คือเป็น two way นะครับ
ครับดีครับปรับปรุงดูครับ
การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านยาเสพติดของสำนักอนามัยนะคะ ก็มีทั้งเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะของกลางนะคะ แล้วก็มีเรื่องของปฏิบัติการ No Drug No Dealer ค่ะ
จับปรับ ตามเป้า ที่ประเด็นก็คือว่า ในโรงเรียนเนี่ย ทุกโรงเรียนเนี่ยนะฮะ จะเป็นของสปทหรืออะไรเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการต้องมีมาตรการท่านผู้ว่า
ครับ
อย่างบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ที่มันเข้ามาตามโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่ระดับประถมเลยเห็นไหมฮะช่องมันมีหมดเลยฮะ แต่การที่เราจะตั้งลงไป นอกจากให้ความรู้นอกจากการประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ยต้องมีการตรวจเข้มตรวจจับ แล้วก็ลงไปดูใน ตามชุมชนผมเห็น ในชุมชนเคยไปนั่งประชุมฟังเขานะฮะเขาก็มีความคิดของเขา แต่ในส่วนของคณะกรรมการที่เขาตั้งขึ้นตามเขต กลุ่มเฝ้าระวังยาเสพติด ที่มีประธานทุกเขต ตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่จะทำไงให้เขาถ้าเขาเข้ามาเป็นจิตอาสาแล้วก็ทำงานเนี่ยผมเห็นมีการประชุมแต่ พอถามถ่ายลงไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าการเฝ้าระวังหรือการที่จะแจ้งบอกเบาะแสต่างๆกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เจ้าที่ตำรวจเนี่ย อาจจะมีข้อมูลที่ยังไม่มากพอแต่ในชุมชนถ้าเขาลงมาช่วยจริงๆเนี่ยข้อมูลอยู่ตรงนั้นนะ บ้านนี้ขายบ้านนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้ต้องเชื่อมโยงกัน แต่เรารู้สึกว่าการเชื่อมโยงหรือการให้รางวัลอย่างเมื่อกี้ปปส.บอกเราพอที่จะเจียดรางวัลหรืออะไรที่มาเป็นส่วนหนึ่งได้ปะเมื่อสักครู่ผมคุยกับทาง ผู้การ3ก่อนประชุมฮะเขามีการประชุมกันเรื่องยาอยู่เรื่อย ท่านก็บอกว่า สถิติการจับเนี่ยมันไปอยู่ทางฝั่งตะวันออกเยอะมาก